ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าคนที่เขาสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ตลอดเวลาเนี่ยเขาทำได้ยังไงอะเออแล้วเราจะทำยังไงดีครับ ให้เราเป็นคนที่มีลักษณะที่เรียกว่า High Performance แบบคนเหล่านั้นได้ครับ วันนี้ครับเทมจะเอาบทเรียนที่เทมได้รับจากการอ่านหนังสือ ThePath นะครับแล้วก็แนวคิดจากคุณ SimonSinek มาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ think ต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนะครับ วันนี้ก็เทมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับ ก็เรื่องที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะเป็นเรื่องของคนที่สร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ตลอดเวลานะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้คำนี้ละกันคำว่า High Performance นะครับ หรือว่าบุคคลที่มีศักยภาพที่สูงนั่นเองนะ คือตอนแรกนะครับอยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนครับทุกคน เทมได้มีโอกาสฟังคุณ SimonSinek นะสัมภาษณ์นะครับ คุณ SimonSinek เนี่ยเป็น นักพูดนะครับชื่อดังนะครับ ผู้เขียนหนังสือ Start with Why เนาะแล้วก็ Leader Eat Last นะครับ ซึ่งคุณไซมอนเนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในช่องชื่อนี้เลยฮะ High Performance เนี่ยชื่อเดียวกันเลยนะครับเขา คุณ host รายการเนี่ยเขาก็ถามคุณไซมอนว่าเฮ้ยไซมอนเวลาพูดถึงคนที่เป็น High Performance เนี่ยมันเป็นคนยังไงอะแล้วแล้วทำไมเขาถึงเป็นคน High Performance แบบเนี้ยนะครับ คุณไซมอนตอบแบบนี้นะครับเขาบอกว่าในส่วนตัวแล้วอ่ะเขาคิดว่าจริงๆเวลาเราพูดถึงคำว่า High Performance หรือว่ามีศักยภาพที่สูงเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเรื่องของผลลัพธ์ครับซึ่งในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะจินตนาการตามเทมครับมันคือความรู้สึกในขณะที่เราได้ ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโดยไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันจะเกิดในช่วงที่ เวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนั้นอย่างลื่นไหลนะหรือว่าภาษาอังกฤษคืออยู่ใน flow stage นะครับซึ่งสภาวะเนี้ยนะไอ้ภาวะลื่นไหลเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่มีความหมายนะมีความท้าทายนะครับอย่างเพลิดเพลินนั่นเองนะหรือพูดง่ายๆว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ productive อะแล้วก็มี fun เนาะมีความสนุกสนานร่วมด้วยนะครับเมื่อรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันนะครับมันจะทำให้คุณอยู่ในภาวะลื่นไหลได้ นะทีนี้ขอพักคุณเรื่องของคุณไซมอนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจากคำนิยามของคุณไซมอนเนี่ยก็ ช่วงที่ผ่านมานะครับเทปได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อ ThePath นะครับ แปลโดยสำนักพิมพ์ Open Book เนาะก็หนังสือ ThePath เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของปรัชญาเต๋านะครับซึ่งเป็นปรัชญาจีนที่ถูกนำไปสอนใน Harvard University เนาะซึ่งเอาจริงๆถ้าเราว่ากันตามตัวอักษรจีนแล้วเนี่ยนะครับคำว่าเต๋าเนี่ยนะ แปลความหมายว่าวิถีธรรมชาตินะครับ เต๋าคือวิถีธรรมชาติ โอเคไหมนะครับ คราวนี้หลายครั้งนะครับ เวลาเรานึกถึงพวกปรัชญาจีนเนี่ยนะ ยิ่งเราบอกว่าวิถีธรรมชาติเนี่ยอย่างเต๋าเนี่ยนะครับ เราก็มักจะนึกถึงการพาตัวเองไปสู่ธรรมชาติแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยอะ คือเข้าป่านะฮะ ไปภูเขานะ หรือว่าปล่อยวางใช่ไหม ปล่อยไปตามธรรมชาติของตัวเองนะ ไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าพอผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบนะครับ ผมว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับทุกคน คำว่าการปล่อยไปตามวิถีธรรมชาติเนี่ยไม่ได้หมายถึงแบบนั้นแม้แต่นิดเดียวนะครับ จริงๆแล้ววิถีธรรมชาติเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์นะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับการปล่อยไปตามธรรมชาติแบบปล่อยวางนะ ปล่อยไหลอะไรอย่างที่เราเข้าใจเนี่ยมันมันคนละเรื่องเลยนะครับ เทมอยากจะเล่าต่อแบบนี้นะครับ คืออ่ามีปรมาจารย์เต๋าคนหนึ่งนะ ชื่อดังมากในสมัยโบราณนะครับ ชื่อว่าจงจื่อเนาะ ใครที่อ่านคัมภีร์เต๋าเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อ ปรมาจารย์ท่านนี้บ่อยแล้วนะครับ จงจื่อนะ จงจื่อบอกแบบนี้ครับว่าความรู้สึกที่เราได้สัมผัสโลกอย่างเต็มเปี่ยมนะ แล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราได้พบกับภาวะลื่นไหลครับ เออ ดูฟังแล้วมันมีความคลับคล้ายคลับคลากับเรื่องที่คุณไซมอนพูดไว้เมื่อสักครู่นี้ถูกไหมฮะ ซึ่งความลื่นไหลที่จงจื่อบอกเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่อยู่ดีๆเราก็จะเจอสิ่งนี้ได้นะครับ ทุกคนไม่ใช่ปล่อยไปเรื่อยๆก็จะเจอได้นะ แต่ว่าไอ้การที่เราจะพบเจอความลื่นไหลในการใช้ชีวิต สภาวะลื่นไหลในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝนครับ ในการทำสิ่งนั้น จนชำนาญในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ เมื่อเราชำนาญในระดับหนึ่งนะครับ เราถึงจะสามารถทำสิ่งนั้นน่ะได้อย่างเป็นธรรมชาติ จนแทบไม่ต้องคิดนะครับ ก็ยังสามารถทำมันออกมาได้ดีนะ ทำออกมาได้รู้สึกกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ทำได้อย่างลื่นไหลอ่ะ เพราะเราไม่ต้องคิดเยอะนึกออกไหมครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้ครับทุกคน เช่น ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะ present งานแล้วกันเนาะ ได้อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ย เฮ้ย การที่เราจะ present งานได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เราก็ต้องฝึกถูกไหม present จนมากพอครับ จนเราสามารถพูดได้อย่างเป็นธรรมชาตินึกออกไหมครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะเขียนหนังสือได้อย่างลื่นไหล เราก็ต้องฝึกฝนนะครับ ในการเขียนให้มันเก็บสะสม ระดับการประสบการณ์มามากพอนะครับ เก็บวัตถุดิบมามากพอ จนทำให้เวลาเราเริ่มการเขียนเนี่ย เราก็สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลได้มากขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งฝึกฝนสิ่งไหนนะครับ สิ่งนั้นจะยิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ยิ่งจะมีโอกาสเข้าสู่ภาวะลื่นไหลได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง โอเคไหมนะครับ ทีนี้ กลับมาที่เรื่องของ High Performance นะครับ ที่คุณ SimonSinek ได้พูดเอาไว้แล้วกันเนาะ เมื่อเราเอา ปรัชญานะครับคำว่า High Performance จากคุณไซมอนเนี่ยจากฟากตะวันตกเนาะมาผสมรวมกับปรัชญาจีนตะกี้ที่เทมได้เล่าให้ฟังจากจวงจื่อนะครับของฝั่งตะวันออกนะเราจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเข้าใจว่ายังไงนะฮะนะพูดไปพูดมาก็เริ่มงงนะโอเคนะครับสรุปแบบนี้นะครับความเข้าใจที่เราได้รับจากสิ่งนี้ก็คือว่า สรุปให้ฟังเป็นสองข้อหลักๆนะครับข้อหนึ่งนะถ้าเราอยากจะเป็นคน High Performance นะครับหรือว่าเป็นคนที่มีศักยภาพสูงในสิ่งไหนอะนะครับสิ่งที่เราต้องทำคืออย่างแรกครับ พัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราให้ความสำคัญจนเรามีทักษะนั้นที่ดีมากพอจนเป็นธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญในข้อที่หนึ่งคือ mastery นั่นเองหรือว่าการทำให้ตัวเองมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม master ในทักษะนั้นๆได้นะครับนี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองครับเมื่อทักษะเราดีมากพอนะครับถ้ามีโจทย์ที่ท้าทายเข้ามาหาเรานะเราจะสามารถ เอื้อมเอื้อมคว้านะครับโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างรู้สึกสนุกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าระดับของทักษะของเราเนี่ยกับระดับของปัญหามันมีความใกล้เคียงกันนะคือคำว่าใกล้เคียงกันเนี่ยมันหมายถึงมันไม่ง่ายจนน่าเบื่อ นะครับแล้วก็ไม่ยากจนทำไม่ได้นะคือไองานลักษณะแบบนี้ครับมันเลยทำให้เราได้มีโอกาสได้ challenge ตัวเอง เล็กน้อยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพมากพอที่จะลองทำสิ่งนี้ได้นะแล้วก็พอมันท้าทายเนี่ยเราจะรู้สึกพอได้เข้าไปทำเราจะรู้สึกเริ่มสนุกแล้วนะครับนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราเข้าสู่สภาวะของ flow state ได้นะครับก็เมื่อเราเข้าสู่ภาวะ flow state เนาะแน่นอนอย่างที่ท่านบอกไปตอนแรกนะครับมันก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างการทำงานที่ productive แล้วก็การทำงานที่มีความสนุกเนาะหรือ fun เนี่ยนะไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เวลาเราทำอะไรเราจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากแล้วก็เราใช้เวลาไปแบบอย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะไม่ได้มานั่งมองว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะเมื่อไหร่จะผ่านไปกี่นาทีแล้วนะคือเราจะลืมเรื่องเวลาไปหมดเลยนะครับคือได้เทมสรุปเป็นความสัมพันธ์ของคำว่า High Performance ง่ายๆนะเทมจะสรุปแบบนี้นะทุกคนลอง นึกตามดีๆนะครับหรือว่าถ้าใครมีโน้ตนะใครมีปากกาเนี่ยถ้าหยิบมาจดได้ก็ลองเอามาดูนะจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจ ส่วนประกอบของคำว่า High Performance ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับเทมนะพอฟังแบบนี้แล้วเทมจะรู้สึกว่า High Performance เนี่ยมันคือสองเรื่องรวมกันนะครับคือเรื่องที่หนึ่งคือ Mastery นะครับเรื่องที่สองคือ Flow เมื่อคุณรวมความสามารถที่ยอดเยี่ยม Master ทักษะนั้นเข้ากับ Flow ในการที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีความท้าทายสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับรวมกันคุณจะเข้าสู่สภาวะความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคน High Perform คือคุณกำลังทำสิ่งนั้นได้อย่างดีมีศักยภาพนี่คือ High Performance นะครับส่วนอ่ะขอแตะนิดนึงแล้วกันนะครับ ตะกี้ที่บอกว่าคำว่า flow เนาะหรือว่าการเข้าสู่ภาวะลื่นไหลเนี่ยการที่คุณจะเข้าสู่ภาวะลื่นไหลได้เนี่ยมันต้องมีสององค์ประกอบนึกออกไหมครับองค์ประกอบแรกคือ productivity นะครับก็คือคุณต้องเอ่อมี ทำสิ่งนั้นได้อย่างดีในระดับหนึ่งนะครับทำได้ตรง productivity คือสิ่งที่คุณทำมีความสำคัญคุณให้ความสนใจมันนะครับแล้วก็คุณพอจะมีศักยภาพที่ทำมันออกมาได้ดีนึกออกไหมแล้วก็อันที่สองคือ fun หรือความสนุกนั่นเองเมื่อคุณรวม productivity กับ fun เข้าด้วยกันเนี่ยคือจะทำให้คุณได้อยู่ในสภาวะของความลื่นไหลหรือว่า flow นะครับคราวนี้ ขอพาไปที่คำว่า productivity นิดหนึ่งนะตะกี้อาจจะแตะไปบ้างแล้วนะครับการที่คุณทำอะไรสักอย่างได้ productive เนี่ยนะคุณจะทำสิ่งนั้นได้คือคุณต้องรู้สึกว่าเวลาพูดถึงคำว่า productive อะครับสิ่งนั้นอะมันต้องเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณนึกออกไหมฮะแล้วก็คุณก็ต้องทำมันได้ดีมันถึงจะเรียกว่าสิ่งนั้น productive คือถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่สำคัญนะครับแต่ว่าคุณทำมันได้เร็วมากดีมากเนี่ยมันก็ยังไม่สำคัญอยู่ดีเพราะฉะนั้นนี่เราในทางปฏิบัติอะเราไม่นับว่าสิ่งนี้คือ productive เลยเพราะว่าคุณทำอะไรไปมันก็ไม่ได้สำคัญอยู่แล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ productivity นะต้องเข้าใจเรื่องนี้ใหม่นะครับ productivity คือสิ่งนั้นสำคัญตรงกับสิ่งที่คุณให้ความสนใจแล้วก็คุณทำมันได้ดีนะครับคราวนี้มาแตะที่คำว่า fun นิดหนึ่งนะครับ fun หรือว่าความสนุกเนี่ยคุณจะสนุกในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะโดยเฉพาะเรื่องของงานเนี่ยนะครับคุณจะสนุกได้ก็ต่อเมื่อโจทย์นั้นอ่ะมันดูแล้วเป็นโจทย์ที่มีความท้าทายคุณสักนิดหนึ่งนะครับคือระดับของทักษะที่คุณมีเนี่ยมีความใกล้เคียงกับความท้าทายของโจทย์นั้นไม่ง่ายเกินไปจนน่าเบื่อไม่ยากเกินไปจนทำไม่ได้เพราะว่าถ้ามันง่ายเกินไปเนี่ยคุณก็ไม่โฟกัสอยู่ดีคุณก็เบื่อทำไปก็ขี้เกียจทำและทำไมต้องมาทำเรื่องนี้ด้วยนึกออกไหมฮะแต่ถ้ามันยากเกินไปคุณจะไงครับคุณจะท้อนะครับแล้วคุณก็จะหลุดจาก ความสนุกที่คุณจะได้จากการแก้ไขโจทย์โจทย์นั้นน่ะนะมันเหมือนเล่นเกมครับทุกคนเกมง่ายไปก็น่าเบื่อถูกไหมเกมยากไปเหมือนใครเล่นอะไรอะเกมตระกูลโซอย่างเงี้ยนะครับบางคนปาจอยเลยนะฮะ <laughs> โอเคไหมนะครับประมาณนั้นเลยนะครับนี่คือ factor ของ fun นั่นเองนะก็เนี่ยคือสรุปความสัมพันธ์ให้เห็นเข้าใจแบบนี้ง่ายๆนะครับทีนี้ อยากพากลับมาที่จวงจื่อสักนิดหนึ่งนะครับอพอเราเข้าใจคำว่า HighPerformance แล้วเนี่ยใช่ไหมครับจวงจื่อนะครับเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะมีจินตนาการอย่างไม่จำกัดแล้วกันเนาะ เป็นธรรมชาติอย่างไม่จำกัดนะครับคือพูดง่ายๆว่าคุณสามารถ HighPerformance ได้ในหลายเรื่องนะเป็นธรรมชาติได้ในหลายเรื่องในชีวิตของคุณเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้จักนะครับฝึกฝนมันคือการสวมบทบาทหรือว่า role play นะครับคือ มนุษย์เนี่ย ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยมีหลายบทบาทในชีวิตมากๆเลยแล้วก็ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะครับบทบาทมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่เราเจอในแต่ละวันนะครับซึ่งในแต่ละบทบาทนะครับเราใช้ทักษะที่จำเป็น ไม่เหมือนกันเลยนึกออกไหมครับ เราควรจะมีทักษะธรรมชาติในแต่ละบทบาทเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ มุมมองที่เรามองสิ่งต่างๆในแต่ละบทบาทก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ พูดแบบนี้อาจจะมีความซับซ้อนนิดนึง แต่ว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆแล้วกันอ่าเช่นในชีวิตปัจจุบันของเรานะครับ สมมุติเราอาจจะมีสักสามบทบาท ผมแบ่งให้เห็นภาพง่ายๆ บทบาทที่หนึ่งคือคนทำงานนะครับ บทบาทที่สองคือเป็น พ่อแม่ของใครสักคนหนึ่ง บทบาทที่สามคือเราอาจจะอยู่ในบทบาทคู่รักนะครับ สมมุติอ่าสมมุติเราอยู่ในบทบาทของคนทำงานแล้วกัน ถ้าเราอยากจะทำงานได้ดีจนเป็นธรรมชาติเนี่ย เป็นบุคคล High Performance ในหมวดคนทำงานเนี่ย เฮ้ย เราก็ต้องมีทักษะการทำงานที่ดีนึกออกไหม จนสามารถทำให้การทำงานของเรามันลื่นไหลอะครับ นี่คือบทบาทที่หนึ่งนะครับ สมมุติเรามาอยู่ในบทบาทที่สองนะ บทบาทของพ่อแม่ ถ้าเราอยากเป็นพ่อแม่ที่ดีจนรู้สึกทำได้ดีอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ย เราก็ต้องมีทักษะอะไรครับ ทักษะในการเลี้ยงลูกไงครับ ทักษะในการดูแลลูกอะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกทักษะของการเลี้ยงลูกดูแลลูกให้ดี จนเรารู้สึกว่าเราสามารถดูแลเขาได้อย่างไม่หนักหนาจนเกินไปสำหรับตัวเราเอง จนมันทำได้ดีอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราฝึกฝนทักษะนี้มาแล้วนึกออกไหมฮะ หรือว่าถ้าเราสลับกันมาอยู่ในบทบาทถัดไปคือคู่รักแบบเนี้ย ถ้าคุณอยากเป็นคู่รักที่ดีจนรู้สึกว่าคุณดูแลเขานะครับ ใช้ชีวิต ความเป็นคู่รักด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ย เราก็ต้องมีทักษะการดูแลรักษาความสัมพันธ์ เอาใจใส่ความสัมพันธ์ที่ดีนึกออกไหม เราจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่รักอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นครับ จากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราอยากมีชีวิตในภาพรวมนะครับ ที่มี High Performance นะครับ รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติได้เสมอนะ ในตลอดหลายๆบทบาทเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากการสวมบทบาทให้เป็นครับ เรียนรู้ที่จะโอบรับความเปลี่ยนแปลงของแต่ละบทบาทในแต่ละช่วงเวลา คือทั้งวันเนี่ยถือว่าบทบาทเราเปลี่ยนแปลงเสมอ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันต้องสวมบทบาทมาอยู่ในบทบาทนี้ ในขณะที่อีกเวลาหนึ่งนะครับ กลับบ้านแล้วไปเจอลูกอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนบทบาทของเราเป็นบทบาทพ่อแม่นะครับ เมื่อเราเข้าใจสถานการณ์อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะทำให้เราเปิดรับ การเปลี่ยนแปลงได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราเปิดโอกาสที่จะฝึกฝนในแต่ละทักษะนะครับ ในทุกๆบทบาทเนี่ยได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำมันให้ดีได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้นะครับ เวลาพูดถึง High Performance นะครับ ของชีวิตเลยนะ มันก็คือการที่คุณต้องทำให้ตัวเองอ่ะเข้าใจว่าฉันอยู่ในบทบาทอะไรบ้างในชีวิตแต่ละวันของคนนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเทมเชื่อว่าบทบาทที่เราเล่นนะครับของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย สำหรับคนโสดคุณอาจจะไม่มีโหมด บทบาทพ่อแม่ด้วยซ้ำคุณอาจจะไม่มีบทบาทคู่รักด้วยซ้ำนึกออกไหมครับแต่ว่านี่แหละทุกคนจะมีบทบาทในชีวิตไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราอยากเป็นคนที่มีศักยภาพสูงเป็นคนที่เรียกว่า High Performance ในการใช้ชีวิตได้เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่าเรามีบทบาทอะไรบ้างในชีวิตนะครับแล้วเราก็ค่อยๆฝึกฝนในแต่ละบทบาทนะครับดูว่าทักษะไหนที่จำเป็นในบทบาทไหนบ้างแล้วก็ฝึกฝนมันนะครับพยายามทำมันให้ดีเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเราสามารถทำได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วเราก็ค่อยๆสะสมนะทักษะเหล่านี้ไปเรื่อยๆในแต่ละบทบาทนะครับจนเมื่อรวมกันทั้งหมดเนี่ยคุณจะพบว่าคุณสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันของคุณนะครับได้อย่างเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยเพราะว่าคุณเข้าใจว่าบทบาทที่คุณมีคืออะไรบ้างและคุณต้องทำยังไงเพื่อทำให้คุณสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้เป็นธรรมชาติคุณต้องเรียนรู้ทักษะไหนเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะครับเล่ามาถึงตรงนี้ครับก็เชื่อว่าน่าจะพอทำให้ทุกคนได้เข้าใจนะเทมได้ถอดพยายามจะถอดประกอบนะครับความคิดหรือว่าคำนิยามของคำว่า High Performance หรือมนุษย์ศักยภาพสูงเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วก็เวลาพูดถึงสิ่งนี้เรากำลังหมายถึงอะไรกันแน่นะครับขอสรุปคำว่า High Performance อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับทิ้งท้ายไว้จะได้เป็นการ recap ไปด้วยแล้วกันเนาะ High Performance นะครับหรือว่าคนศักยภาพสูงเนี่ยคุณต้องมีสองเรื่องเนาะเรื่องแรกคือทักษะที่ยอดเยี่ยมหรือ Mastery นะครับเรื่องที่สองคือคุณต้องอยู่ในภาวะที่เรียกว่า Flow นะหรือว่าคุณสามารถ productive แล้วก็มีความสนุกมีฟันในขณะที่คุณทำสิ่งนั้นได้คุณถึงจะอยู่ในภาวะ flow state ได้นะครับเมื่อรวมสิ่งนี้เข้าด้วยกันนะครับคุณจะกลายเป็นบุคคลที่มี high performance ในสิ่งที่คุณทำนะครับและเมื่อคุณขยายขอบเขตของสิ่งที่คุณทำไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละบทบาทของชีวิตนะเรียนรู้ว่าบทบาทไหนต้องมีทักษะธรรมชาติอะไรแล้วก็ฝึกฝนมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเมื่อเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับวันหนึ่งคุณจะพบว่าตัวเองสามารถที่จะดูแลชีวิตนะพัฒนาศักยภาพจนทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยได้อย่างรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆเลยเพราะว่าเรามีทักษะเบื้องต้นในหลายๆอย่างเนี่ยพร้อมที่จะทำให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีจนไม่รู้สึกหนักหนาจนเกินไปแล้วก็เปิดรับโอกาสความเป็นไปได้ใหม่ๆในทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อช่วงชีวิตคนมันเปลี่ยนแปลงไปบทบาทคนมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่บทบาทใหม่เราก็ต้องเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็ฝึกพัฒนาทักษะเหล่านั้นใหม่เพื่อให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งนั้นแล้วก็ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติต่อไปเรื่อยๆและนี่ก็คือ ความสามารถที่จะทำให้คุณกลายเป็นคน High Performance ได้ตลอดเวลาและตลอดชีวิตนะครับเมื่อเราเปิดรับความเปลี่ยนแปลงนะครับเข้าใจบทบาทฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนทำได้จนเป็นธรรมชาติเราจะกลายเป็นคนที่มีศักยภาพสูงไปอย่างยาวๆเลยครับทุกคนเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับและนี่ก็คือ ทั้งหมดนะในเรื่องของ High Performance ที่เทมอยากจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่เทมจะมาเล่าให้ฟังในทุกๆอาทิตย์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากหนังสือของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้าครับ หนังสือที่จะชวนทุกคนที่ทำงานหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตา กลับมาตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานหนักสมัยครับ แล้วทุกคนจะเข้าใจครับว่าไม่ต้องทำงานหนักจนจะเป็นบ้าก็ก้าวหน้าในชีวิตได้นะครับ หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นั่นเองนะครับ ก็ใบ้นิดนึงนะครับทุกคนว่าหนังสือเล่มใหม่ของเทมใกล้จะออกแล้วนะครับ ยังไงรอติดตามกันนะครับ ทุกคนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เราจะมีหนังสือใหม่มาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ แล้วก็รอติดตามกันนะ วันนี้ไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ